น้องเจ้าคุณตั้งใจเล่นละคร เตรียมเก็บเงินซื้อบ้านให้ครอบครัว เป็นดาราเด็กที่กระแสแรงสุดๆสำหรับน้องเจ้าคุณ หรือที่รู้จักกันในบทบาทของปนพในละครสงครามสมรส แม้ว่าน้องเจ้าคุณจะอายุเพียง 10 ขวบ แต่ความคิดโตเป็นผู้ใหญ่ จากการสัมภาษณ์ล่าสุดว่าน้องเจ้าคุณทุกเรื่องผมตั้งใจกับมันมากๆครับ ไม่ใช่ตั้งใจให้กับตัวเองเก่ง แต่ตั้งใจให้มันดีที่สุด ผมขอพูดความจริงเลยนะครับ ปกติผมอยู่บ้านเช่า และไม่รู้ว่าบ้านเช่าจะมีโอกาสที่จะโดนไล่ออก ผมไม่อยากโดนย้ายออก ไม่อยากย้ายบ้าน เพราะว่ามันวุ่นวายครับ เลยตั้งใจที่จะซื้อบ้านเป็นของตัวเอง ไม่ต้องเช่าใคร หลังจากที่ให้สัมภาษณ์ที่ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมน้องเจ้าคุณอย่างมากมาย อาทิ เก่งมากลูก ขอให้สำเร็จอย่างที่เจ้าคุณตั้งใจไว้นะครับ จะคอยติดตามผลงานและเป็นกำลังใจให้ตลอดไปครับ โอ้ยเอ็นดูลูก เก่งมากลูก เก่งมากเลยลูก เป็นเด็กกตัญญู ขอให้น้องเจริญเติบโตในวงการยิ่งยิ่งขึ้นนะลูก ตอนนี้น้องเป็นเด็กที่พ่อแม่ทุกคนและผู้ใหญ่ทุกคนบนโลกนี้ ให้ความรักมากที่สุด